มองข้ามไปหรือเปล่ากับอะไรที่เรารัก อะไรที่เรารู้จักและก็อยู่ใกล้ชิดมานาน จนลืมว่าสักวัน เราอาจจะเสียเข้าไป ไม่มีนางฟ้าประทานมาให้ เงินกี่สิบล้านก็ซื้อไม่ได้ สุขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ ด้วยตัวของเราเอง
สวัสดีเช้าวันอังคารครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือสโมสรสุขภาพครับช่วงเวลาของการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องราวของสุขภาพครับผมเจอกันแบบนี้นะครับสื่อสารกันได้หลากหลายช่องทางเหมือนเดิมด้วยนะครับมีคำถามเพิ่มเติมนะครับถ้าสมมุติว่าในช่วงออกอากาศแบบนี้
ค่ะ อืม
ไม่ทันแล้วก็ในการส่งคำถามเข้าไปที่ Facebook ของรายการก็ได้
ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสโมสรสุขภาพครับและนี่คือช่วงขยับรับวันใหม่ทาง Modern 9 TV กับผมเดี่ยวสุริยนต์นะครับสำหรับผู้ที่มีน้ำหนักเกินกว่ามาตรฐานหรือคนที่อ้วนเนี่ยนะครับควรจะมีการควบคุมเรื่องของอาหารครับแล้วก็ออกกำลังกายให้เป็นประจำแล้วก็สม่ำเสมอด้วยนะครับผมขอแนะนำท่าออกกำลังกายที่สามารถทำได้ง่ายครับเพลิดเพลินสนุกสนานนะครับแล้วก็ไม่สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายรวมถึงต้องปลอดภัยด้วยอันนี้สำคัญมากๆเหมือนท่าที่ผมจะแนะนำดังต่อไปนี้ครับ ท่านี้มีชื่อท่าว่า Curl Up นะครับวิธีการก็คือเหมือนเป็นการ sit up ธรรมดาเลยแต่ว่าเราจะ sit up ขึ้นมาเพียงแค่ครึ่งเดียวนะครับเพียงแค่ลำตัวช่วงบนเท่านั้นนะฮะถ้าเทียบกับกล้ามท้องแล้วก็เน้นประมาณ4ลูกบนวิธีการนะครับชันเข่าแบบนี้เลยนะครับนอนลงครับ ปกติเหมือนท่าวิดพื้นทั่วไปครับแขนนะครับสัมผัสไว้ที่ใบหูก็ได้ครับหรือว่าไว้ที่ขมับก็ได้นะฮะ กางแขนออกแบบนี้เลยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับเกร็งลำตัวขึ้นเพียงแค่ครึ่งเดียวฮะ เกร็งบริเวณกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านบนครับ ให้ทำทั้งหมด15ครั้งถ้าใครเห็นว่ายังเบาอยู่นะครับและสามารถทำได้กว่านั้นเติมไปเลยครับเป็น20ครั้งต่อ1เซตนะครับทำทั้งหมด3เซตด้วยกันถ้าออกกำลังกายแบบนี้พร้อมกับควบคุมอาหารไปด้วยและพักผ่อนให้เพียงพอด้วยสุขภาพคุณแข็งแรงแน่นอนส่วนคนที่มีน้ำหนักเกินมาตรฐานนะครับสู้ๆนะครับคุณอาจจะเหนื่อยกว่าคนอื่นนิดนึงแต่ว่าความพยายามไม่ไปไหนครับถ้าคุณมีความพยายามผลที่ได้จะดีสำหรับตัวคุณเองครับ
สุขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ ด้วยตัวของเราเอง
ข้อมูลดีๆวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์รวมถึงเฟอร์นิเจอร์สวยๆจากโฮมโปรค่ะ
พรุ่งนี้ครับผมนะครับ9โมงเช้าช่อง 9 เหมือนเดิมเช่นเคยครับมีเรื่องราวของสุขภาพมาฝากกันครับผมนะครับรวมถึงใครมีคำถามเพิ่มเติมอะไรเข้าไปได้ตลอดอันนี้ 24 ชั่วโมงเลย Facebook ของรายการครับ
ค่ะ ตอนนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะพี่เอิร์ธแอนพร้อมทีมงานคงต้องลาไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ